ครับ สวัสดีครับผมช่างชิงจากร้าน เอ ดี แบตเตอรี่นะครับวันนี้ก็มา ดูแบตเตอรี่นะครับมาฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับเป็นคลิปจบนะครับที่ ลูกค้านะครับเป็นน้าชายนะครับเอาแบตเตอรี่มาให้ ผมชาร์จนะครับมันปรากฏว่าชาร์จไม่ได้นะครับต้องเข้าเครื่องฟื้นฟูนะครับ อันนี้ก็ฟื้นฟูตั้งแต่ตอนเช้านะครับแปดโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดห้าสิบนะครับก็ สามชั่วโมงกว่า สี่เกือบสี่ชั่วโมงนะครับก็มาดู ค่ากันเลยนะครับว่าค่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับนี่ก็เป็นแบตเตอรี่ที่เราฟื้นฟูนะครับ ผ่านไปสามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมงนะครับก็ มาดูค่ากันเลยนะครับว่าค่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับลูกค้าเอามาที่ร้านนะครับเมื่อวานนะครับตอนเย็นนะครับก็ไม่ได้ชาร์จนะครับมาชาร์จมาฟื้นฟูวันนี้นะครับก็ตอนเย็นนี้ผมก็ต้องเอาไปให้ลูกค้านะครับเพื่อจะได้ใช้งานนะครับก็มาดูค่าเลยนะครับก็ ปลดก่อนนะครับปลด ก็ ปิดเครื่อง ก็ ปลด หัวคีบออกนะครับ ก็มาดูค่ากันเลยนะครับผมจะวัดเป็นตัวเดิมนะครับเป็น แบตเตอรี่ tester ก็คีบไปเลยนะครับขั้วบวก มาดูค่านะครับว่าเราจะฟื้นฟูฟูต่อไหมนะครับ นี่แรงดันก็ อยู่ในค่าในเกณฑ์ที่ได้นะครับ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ก็ตอนนี้ก็สามร้อยแปดสิบ ซี ซี เอ นะครับ สิบสองจุดสี่เจ็ด โวลต์นะครับค่านี้ก็ สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับก็ ก็เปอร์เซ็นต์ก็ตอนนี้ก็เปอร์เซ็นต์ประมาณ เอส โอ ซี การชาร์จเปอร์เซ็นต์เจ็ดห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนะครับของค่าแบตใหม่นะครับลูกนี้ก็ไม่ไม่ต่ำกว่าสี่ร้อย ห้าร้อยแน่นอนครับค่า ซี ซี เอ นะครับก็ เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องฟื้นฟูต่อแล้วนะครับก็ชาร์จชาร์จปกติธรรมดาได้เลยนะครับค่านี้ครับ เป็นการชาร์จเพื่อให้น้ำกรดมันมามันมีความเข้มข้นเท่าเดิมนะครับเห็นไหมครับค่าตัวนี้มันจะเป็นสีขาวๆนะครับสีขาวๆแบบนี้นะครับ ควรชาร์จไฟนะครับก็เป็นการชาร์จปกติได้แล้วนะครับ ก็ ตอนเย็นก็ น่าจะไปส่งลูกค้าได้เลยนะครับนี้ยังไม่ได้ปิดเครื่อง ก็ชาร์จปกตินะครับด้วยเครื่องชาร์จหม้อแปลงที่เรามีนะครับ ตั้งที่สิบสอง สิบสองโวลต์ เหมือนเดิมนะครับก็ลองแตะๆดูก่อนนะครับ เผื่อมึนๆงงๆนะครับคีบผิดถูกนะครับ เครื่องนี้มันจะดีหน่อยมันจะช่วยเตือนด้วยครับมันจะมีเสียงร้องถ้าคีบผิดขั้ว ก็ปรับ M นะครับปรับ M อืมนะครับ ก็ชาร์จ ปกติทั่วไปได้เลยนะครับ อันนี้ ห้า เอ็ม นะครับ ห้าสิบ เอ็ม นะครับก็ชาร์จที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เอ็ม นะครับก็ชาร์จ จนกว่าตอนเย็นนะครับผมก็ว่าขั้นต่ำก็คือค่า ซี เอ ซี ซี เอ ก็ ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย แน่นอนนะครับ สี่ร้อย เกือบเกือบ ห้าร้อย แน่นอนนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่นี้ก็ ผ่านการใช้งานไปหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับวันที่ สิบสาม เดือนแปด สองห้าหกสาม นะครับ นี่ก็สิบ ห้านะครับ เดือนพฤศจิกาหกสี่นะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับนี่ก็เป็นการบริการ หลังการขายนะครับของร้าน เอ ดี แบตเตอรี่ทุ่งสงนะครับที่มอบให้กับลูกค้านะครับชาร์จฟรีฟื้นฟูฟรีนะครับ ก็วันนี้ก็ ผมช่างชิงนะครับก็สวัสดีครับ